Wiltshire, England.
วิลเชอร์
Cult member April North remains at the site of her abandoned wedding after the sudden, tragic death of her fiancé. In a raging frenzy of grief,
คือจะมี การ
April used the guests of her wedding as sacrifices to summon the demon Azazel.
แต่งงานเกิดขึ้นนะ ครับแต่ว่าคู่หมั้นของ เธอตายไปแล้วเขาก็พยายามที่จะชุบชีวิตคู่หมั้นของเขากลับ
She begged him to open portals to the realm of the dead,
มานะ ครับ ซึ่ง เขาได้ ใช้วิธี บูชายัญหรือ
allowing her to search for her lover's soul.
ว่า ใช้วิธีบูชายัญนะครับ เพื่อเรียกวิญญาณเขากลับมา
However, Azazel has possessed April, and as a fellow cult member,
แต่ ระหว่างที่เขาทำนั้นอาเซ
you are here to stop her.
โซ
The darkness beckons.
ได้ ครอบงำ ร่างกายเขา story ก็คือประมาณนี้คือเขาก็โดนสิงแล้วก็ฆ่าทุกคนที่มาเยี่ยมมาร่วมงานแต่งงานของเขานะครับ โอเค มาเริ่มเกมได้ ยินดีต้อนรับสู่จิ้งจก Channel นะครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Devour ด่านใหม่นะด่านใหม่ map ใหม่ ฮัลโหลทุกคนได้ยินไหม
โอ้
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหม
เปิดไมค์ในเกมเนาะ
ชัดเจนฮะชัดเจน
โอ้โหชัดมากช่วยฟังเสียงเรากรีดระยะ100
มันจะได้เป็น
เมตรด้วยนะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเราน่าจะโดนแทงอยู่ไกล
<laughs>
ไปกัน
ศพไร้หัว
เฮ้ยในมือเขาถืออะไรสักอย่างหนึ่งด้วยอะ
ๆนี่ ตรงนี้ศพคนใช้
เด็กเสิร์ฟในงานแต่ง ซึ่งเป็นโดนลูกหลงอะมั้ง แล้วก็โดนตัดหัวไป ไป let's go ทุกคน
เว้ย
ไปดิ
ประตูล็อกว่ะ อ๋อ เออ ใช่ มันต้องเข้าทางอื่นนี่ ไป
เจอน้ำหมักหนึ่งขวดครับ
<laughs> ไป
เจอทุกอย่างเลย
เฮ้ย
อ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
ขนลุกอ่ะ
อืม
เฮ้ยถ้าเกิด
Michael's dead
เดิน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 
ไมเคิลตายแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อมันเลย
เหยียบกระดูกแตกเหรอ
เขาตายแล้วเหรอ ฉันเพิ่งวางสายจากแม่เอง
เค้ก
เราควรจะได้แต่งงานกันเร็วๆนี้
นี่มันพฤติกรรมอะไรกันเนี่ย
ฉันไม่รู้ ว่าจะต้องทำยังไงต่อ
ฮะ
แล้วใครมันเหยียบไม่หยุดเลยเนี่ย
มันสิ่ง
กระดูกอะ
กูค่ะ
นี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย ฉันกำลังแบบนึงนะ
เอ้ยอีกา
ฉันกำลังฝันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เราต้องทำอะไรกับมันรู้ไหม
มันคือฝันร้าย
เอายูวีส่องหน้ามัน
ทำไมฉันไม่สามารถตื่นจากฝันนี้ได้ล่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นจดหมายจากเจ้าสาวปะ เพราะว่าไมเคิลก็คือเจ้าบ่าวเนาะ พร้อมหรือยังทุกคน ไป
โอ้ครับ
ไม่พร้อมแล้วมาขึ้นรถกลับบ้าน
ฮะ phasmo หรือเปล่า
<laughs>
ไม่เป็นไร ฉันสามารถซ่อมทุกอย่างได้ แก้ไขทุกอย่างได้ ฉันเคยเห็นการอัญเชิญอาซาเซลอยู่ ฉันคิดว่าฉันสามารถทำมันได้
จะมีใครเดินนำไหม
เฮียอะไรอ่ะ
ฉันจะให้เขาเปิด
ไอเตหนังสือ
ประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกแห่งความตาย แล้วก็
ไฟฉายแม่งเปิดเหมือนไม่เปิด
ฉันจะหาไมเคิลที่นั่น เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ฉันแค่ต้องการเครื่องสังเวย
กายอีกแล้ว
แล้วก็
อยากกินเค้ก
เก็บขวด
หัวน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตาม cutscene ก่อนหน้านี้เลยนะ ตอนเริ่มเกมอะ cutscene ก่อนหน้านี้ก็คือคร่าวๆเนาะ เจ้าสาว จะอัญเชิญอาซาเซล
ว่าไปไหนแล้ว
อยู่อุโมงค์ฮะ
ก็คือเอา คนที่มาร่วมงานเนี่ยมาเป็นเครื่องสังเวย เขาตัดหัวคนร่วมงานทั้งหมดเลย สังเวยเพื่อมาอัญเชิญอาซาเซลนะครับ
ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
แล้วก็เจ้าสาวก็โดนอาซาเซล ซึ่งน่าจะมาจาก มันไม่เชิงซาตานนะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่มันก็จะเป็นวิญญาณร้ายแหละ ที่ว่ามาครอบงำร่างกายเขา ตัวเขา เพราะว่าถ้าจำได้นะ ครั้งที่แล้วที่มาเล่นอ่ะมันนานแล้วแหละที่เขามาเล่นอ่ะ ตรงนี้จะเป็นบ่อที่ว่าเอา เครื่องสังเวยอ่ะ มาล้างชำระล้าง เราต้องใช้น้ำพวกนี้ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ไปต่อ ฮัลโหลทุกคนทำอะไรอยู่
ตายแล้วก็มีเสียงกูสะท้อนกลับมาด้วย
หืม
เข้ากระจกเหรอ
เข้ากระจกกันเลย ไปเราจะ
ชีส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงมันแถวนี้
อ๋อเสียงมันอยู่ในน้ำเลยอ่ะ
ชีส
เออ ฮัลโหลทุกคนเข้ามาหมดเลยยัง เกิดอะไรขึ้นเอ้ย ประตูนี้เปิด
เสียงมันก็อยู่ข้างในด้วยนะ
อันแน
อ่ะ
่
นั่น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 มันอยู่ตรงนั้น ฮัลโหลเฮ้ย
อีเหี้ย
ตกใจ กูตกใจ หัวใจจะวายเอ๊ะ
อ่า
เอ้ยมันเปิดประตูให้ว่ะ มันอยู่ ข้างนอก
โอ้ย
เฮ้ยมันกำลังทำร้ายร่างกายตัวเองเว้ย เอาหัวโขกผนังอะ จีได้กุญแจบ้างหรือยัง
อืมให้หวาเก็บไปแล้วเนี่ย
ได้แล้วนี่
Painting room painting room อยู่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหนี่นั่งรอจนเป็นกระดูกเลยเนี่ย ยืนทำอะไรกับมันเนี่ย
มันดู
ให้กำลังใจมันเหรอปลอบใจเหรอ
มันทำร้ายตัวเองปลอบใจอยู่
เฮ้ยเฮ้ยหัวหัวหัว
เฮ้ยเขากำลังทำอะไรอ่ะหัว
มานี่ไอ้หนู
มามามา เอ๊ะเออ จะล้างเลยเหรอหรือว่าจะรอก่อน
ล้างเลย ใส่น้ำหน่อย
เรียบร้อยครับท่าน
จุ่มน้ำแม่งเลย จับแม่งกดน้ำ บอกมา ใครทำอะไรแก ตายละ เนี่ยกุญแจ
นี่ไงพวก
dining room เดี๋ยวค่อยฝังไหมเราไปเปิดห้องก่อนไหม
ไปได้ไปเปิดห้องก่อน
ก็ได้
เฮ้ยใครใส่หัวลงไปแล้ว
หวังว่าอีกาจะไม่มาคาบอะนะ
นี่ไง dining room เปิดละ ใครถือพั่วอยู่
หวะ
เดี๋ยว
จบเลยเหรอ
ขอไปหา ที่ใส่หัวเพิ่มก่อน
แหล่งที่มา อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ผู้หญิงหัวส้มอยู่เพื่อน
อืม
อ่ะนี่ไงนี่ไงผู้หญิงหัวส้มอยู่นี่
นี่ไงเจอแล้วหัวส้ม
ฝังเลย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 
เอาคนนี้ก่อนเลย
กบเลยนะ
เออฝังเลย
เอ้ยไปสู่สุคตินะ
Goodbye my friend
โอ้
อ้าวไปสู่สุคติซะเจ้าหนู
โก
มานี่ เดี๋ยวไปเฝ้าหัวนู้นก่อนเฝ้าหัวนู้นก่อน มาเร็วมานี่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  เฮ้ย มันอยู่นี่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 
อะไรไหน
ทีละคนทีละคนเดี๋ยวไปหมด
เดี๋ยวมันติดเทอร์โบแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าไป
อ๋อ ไปไหนแล้วอ่ะ
ฝังแล้ว
อุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
โอ้ยมันอยู่ในห้องอ่ะ การให้หน่อย
รออยู่รออยู่รออยู่รอชาร์จอยู่
เอามาฝัง
เรียบร้อยจีจี้
มันงับกูอย่าง
เฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นอะไรอ่ะ
หักคอเลย
เอาแล้วจีไปไหนอ่ะ
เอ้าตัวละอ๋อ
อยู่อีกมิติปะเอ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่
แล้วก็เมื่อกี้เจอหัวอยู่ในกระจกด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้เก็บกุญแจนี้มาได้นะระเบียงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเปิดให้ข้างบน ทุกคน ทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันอยู่ เอ้ยเจอหัวเจอหัว เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเจ้
มันเงียบไปอ่ะเอ้ย
<laughs> ใจเย็น
เอาเพื่อนมาเปล่า เอามา
ถ้ามันเล็งกูอีกแล้วอ่ะ
เรียบร้อย โดนแล้วคนหนึ่งเอ็ดไปช่วยจีเหอะ
ใส่น้ำ
<laughs> เฮ้ยไป
กูทำอะไรอะกูทำอะไรผิดอ่ะ
<laughs>
คือกูอยู่ไกลมันมากๆเลยนะแล้วมันก็ยังมากูสามาเจอกูอีกอะล่าสุดคือตอนแรกอ่ะมันอยู่ชั้นสองเอ้ยหรือชั้นหนึ่งนี่แหละเราวิ่งขึ้นชั้นสองมันก็วิ่งตามมา
เดี๋ยวหา first ก่อนนะ first aid แล้ว
มันชอบมึงแหละ
เอ้า
เฮ้ย
มึงเอาหัวโขกทำไมเนี่ย
ทำไมมึงไม่สังเวยหัวมึงเองวะ ถ้ามึงจะทำร้ายตัวเองขนาดนี้อะ
<laughs>
ฮะ มันไม่ make sense เลยนะ
เอ้ยมันยืนขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไปยืนกับมันทำไม
อ่ะ มันตามขึ้นไปอะ
หาเค้กหน่อย
หัวเต็มเลยไม่มีเค้ก โอ้โห เค้กใน ห้องกินข้าวนี่ผ่าเองไม่ได้เหรอเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันคุ้มข้างอีกแล้ว
อยู่ปะเนี่ย
อ่ะเรียบร้อย
ใครโดนอ่ะ
ไอจีอีกแน่เลย ไอจี
หัวหล่นนะเราช่วยด้วยหัวมันหล่นไปแล้ว
ดูเหมือนจะชอบจีเป็นพิเศษเว้ย
กูไม่ได้อยู่ใกล้มันมันก็จะวิ่งมาหากู
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ เออ
ก็มากันหมดเลย
I'll fucking kill you
เติมน้ำให้หน่อยแล้วก็จุ่มน้ำแข็ง
เดี๋ยว หัวนี้ที่ได้มาเนี่ยคือไปเจอมาจากไหน
ข้างในมิติอยู่ในมิติ
ในมิติใช่ไหมไม่ใช่ข้างนอกเนาะ
ไอ้เหี้ย
วิ่ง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  วิ่ง
กูโดน ติดอะไร
หมดแม็กหมดแม็กแล้ว
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว เอ้ยในมิติมีอีกไหมหัวเหลือหมดแล้ว
ไม่แน่ใจอ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
อยู่ที่ฝั่งอ่ะ
ข้างนอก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 
อยู่ข้างนอกสวน
อยู่ข้างนอกเหมือนกัน เดี๋ยวมันมาแล้ว วิ่ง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  เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
เจอหลุมไหมเจอหลุมไหม
เจอหลุมยักษ์นี่
มาใส่แล้วมาใส่แล้ว
ท้าทาย
เหลือหัว
ไหนตรง
มัน
อะไรบ้าง
ไหนอีกบ้าง พาไปทางนี้หน่อยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านมานี่มานี่
บัตรหลวงอยู่ไหน
วิ่ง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 
มันเอาหัว
โอ้โอ
แล้วเรา cover อยู่
โอ้โอ
สั่งแล้วไหนเหลือใครอีกยังไม่ใส่
ก็
ที่ไหน
ไหนไหนไหน
หัว เหมือนอ้วนๆอ่ะ
อ้วนๆอยู่นี่แล้ว
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
ไหน
เมื่อกี้ที่วิ่งผ่านกันไป
มาบัตรหลวงบัตรหลวงเมื่อกี้
ฝังเลยฝังเลย cover อยู่ cover อยู่
กำลังไป ไหนบาทหลวงอยู่ตรงไหน
มานี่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 
โอเค
บัตรหลวงฝั่งยัง เนี่ย
อ่ะ
เจ๊อ้วน
เอ้าพี่จิ๊
กูเนี่ย
นี่
ไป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 หาอีกสามหัวสามหัว
มาเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
อุ้ย โอ้มันอึดขึ้นน่ะนกอ่ะ โอ้โห
ทิ้ง
นก
ฝัง
พวกไปกลาง
อย่า
โคตรเยอะเลย
บ้านนะ
ไฟฉายรีเจนไม่ทันว่ะ
โอ้
โอ้โหวิ่ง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 มาอยู่ชั้นสอง มี medkit ไหม medkit ได้ไปช่วยจิ
หาอยู่หาอยู่
เบ็ดคิดอยู่
ต้องให้จิ
เหมือนมันจะชาร์จ
ชั้นสอง
คานหาเม็ดคิดอ่ะ
เหมือนมันจะเอา
แต่ผีมันก็อยู่ชั้นสองนะ
นางต้องได้สักคนหนึ่งอ่ะ
หรือไม่เราก็ต้องหยุดมันให้ได้หยุดหลายรอบอะ
หรือไม่เราก็ต้องชาร์จ ใช่
ประมาณ 2-3 รอบไหมมันถึงจะนิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองรอบ
ด้านล่างด้านล่าง
มาที่กูแล้ว
เควิ่งมาด้านล่างด้านล่าง ที่ล้างหัว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอย
ขอโดนให้
มันยังตาแดงอยู่ที่จริงถอยได้
ถอยได้ถอยได้
แล้วมันขยันเลือกเราด้วยนะ
โอ้
โอ้โห หนังสือลอย
มันจะเอาใครวะน่ะ
เอาพี่เอาพี่พี่อยู่ชั้นบนเอาลงไปว่ะลงไปว่ะ
นกนกนกเอานกก่อน
มาแล้วมาแล้ว
หลังหลังหลังนกหลัง
โดน กูโดนโอ้ย โดนนกอ่ะ ขาดแค่3หัวทุกคน
เป็นเม็ด
เนี่ยคานอยู่กับหัวเลยนะ
โดนนกไม่พักเลยอ่ะ
นกเยอะมาก อันนั้นเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ
ไหนเม็ด เฮ้ยเจอแล้วเร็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 ว
แล้วเม็ดคิดเหลืออยู่อันเดียวเนี่ยนะ
ทานตามกันมา หาเม็ดคิด
หาเพิ่ม
อีกาเป็นร้าน
เฮ้ยนี่วิ่งวิ่งวิ่งเต็มตัววิ่งเต็มตัววิ่ง
วิ่งวิ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อน อ้า
วิ่ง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 
อ้าทันด้วยไอ้เหี้ย อุ้ยมันทันต่อ อ้าย
โดน คิด
มานี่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 
ตีอยู่กับหวะ ที่ว่ามีเม็ดคิด
โอเคโอเค จีจีจีมาแล้ว
ตรงเรามีเม็ดขีด
นี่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 เดี๋ยวไปชุบวาต่อ เคอยู่ไหนเคอยู่ไหน
โอ้ย my god
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่จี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  เคคันไม่ใช่ชั้นสองได้ไหม พี่มีเม็ดคิด พี่มีเม็ดคิดมาเร็วมาเร็ว
อยู่ตรงไหนอะ
บนหัวเคเลย
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว ข้างล่างได้นะข้างล่างมีเบรกคิดด้วยนะ ถัดไปถัดไปเดี๋ยวรอชาร์จให้เฮ้ยวิ่งไปแล้ว
โดน
ไม่มีเมดคิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาหัวไปเลยเอาหัวไปเลย เอาดาวกันหมดเหลือจีคนเดียวเหรอ
เหลือใคร
จีเหลือมึงคนเดียวเหรอเพื่อนวางหัวลงก่อน
ไหวไหมเฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว
มาแล้ว ตายแล้วจบ <laughs> เรียบร้อย
จะบ้า
กลายเป็นศพหมดเลย
คือจบกับอีกานี่แหละอีกาแม่งเยอะมากอ่ะ
กลายเยอะจริง ผู้พิทักษ์
ไม่มี ไม่เออมันไม่มีแบบตายเยอะที่สุดในทีมหรอ
ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยเล็งแต่กู
เชี่ยยากนะเนี่ย
กูอยู่ชั้นสองมึงก็วิ่งขึ้นมาแม่งวิ่งผ่านทุกคนเลย้
มันอาจจะชอบมึงก็ได
ไอ้เหี้ยคนมีตั้งสี่คนมึงเลือกกู
คนเดียวที่ถูกใจ
อาถรรพ์ชิบหาย